สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมีหูฟังจากทางค่าย Ozone นะครับ ในชื่อรุ่นว่า RAGE 7HX นะครับผม ก็น่าจะเป็นหนึ่งในรุ่น top ๆของทาง Ozone นะครับที่เป็นหูฟังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจกล่องกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าเขาก็จะเขียนว่าอ่าเป็นหูฟังที่มีระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Headset นะครับ ก็น่าจะเป็นจำลองเสียงนะครับผมเป็น sound card ในตัวนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยเป็น ยู เอส บี นะครับผมรวมถึงกับมีตัวรีโมทคอนโทรลในตัวนะฮะ เพิ่มลดเสียงแล้วก็mute ไมค์ได้นะครับ ดีไซน์แบบ ergonomic design คือสามารถสวมใส่ได้แบบสะดวกสบายนะครับ ขนาดของ ear cup เนี่ยเขาบอกว่ามีขนาดใหญ่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ไมโครโฟนนี่สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะฮะ แพ็กเกจก็จะมีอยู่ สอง สีด้วยกันนะครับ ตัวซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวขวามือของผมนี่จะเป็นสีดำนะครับ เป็นดำแดงแล้วก็ขาวฟ้านะครับ ทางด้านบนกล่องเนี่ยเขาจะมีโลโก้ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม เอ็ม วี พี นะครับ ทีม Giant นะครับ ทีม Karon นะครับ คิก แล้วก็ทีม Ozone ไต้หวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในสังกัดของทาง Ozone มาดูทางด้านสเปคของเขาเนี่ยจะบอกว่ามีสเปคอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับในส่วนของหูฟังนะครับ แล้วก็มี driver อยู่ที่ขนาด สี่สิบมิลลิเมตรนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดที่อยู่บนตัวกล่องนะครับ จบหน้าที่ของกล่องไปแล้วครับผม มาดูในส่วนของหูฟังแล้วก็ของ bundle ที่ให้มาในแพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็นแผ่น driver นะฮะ แล้วก็คู่มือของทาง Ozone นะครับ เรามาดูในส่วนของสีขาวกันก่อนนะครับ สีขาวก็จะเป็นขาวแบบ glossy นะครับ ขาวขาวเงาๆนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Ozone นะฮะอยู่ที่ตัว ear ครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี เนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ สามารถปรับระดับได้ค่อนข้างสูงนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรงที่คาดหัวเนี่ยเป็นหนังนะครับ เป็นหนัง มีสลักว่า Ozone ด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นผ้าแบบแบบตะข่ายนะครับ เป็นผ้าตะข่ายทำให้สามารถสวมใส่ได้สบายนะครับ เช่นเดียวกับตัว ear cup นะครับ ที่เป็นตะข่ายเช่นกันนะครับ นี่คือตัว ear cup ผ้าด้านในก็จะเป็นตะข่ายแบบฉลุสีฟ้านะฮะ อย่างที่บอกครับไมโครโฟนสามารถถอดเก็บได้นะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้ พอเสียบเข้าไปก็จะมีแสงไฟแสดงสถานะ ถ้าไฟติดคือพูดได้นะครับ ถ้าไฟดับเนี่ยคือพูดไม่ได้ก็คือ mute ไมค์นั่นเองนะครับผม ไล่มาดูที่สายครับ สายก็จะเป็นสายพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติกผสมยางครับผมสายแล้วก็แล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลนะฮะไม่ใช่ไมโครโฟนนะฮะ ด้านข้างก็จะสามารถปรับในส่วนของ mute ไมค์แล้วก็ mute เสียงได้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียงนะครับ หน้าตาประมาณนี้สำหรับเจ้าสีขาวนะครับ ถัดไปมาดูสีดำครับผม สีดำนี่ดูดุดันครับ มาพร้อมกับธีมสีที่เป็นดำแดงนะครับ ดำแดงนี่เป็นสีที่ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับผม เช่นเดียวกันครับก็คือมีโลโก้ Ozone นะฮะ ปรับระดับได้เช่นกันนะครับ มีสลักนะฮะจะไปเร็วหน่อยเพราะว่าพวกนี้จะเหมือนกันนะครับ หลักๆคือจะให้ดูในเรื่องของโทนสีที่เป็นสีดำแดงนะฮะ นี่ทางด้านซ้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไมค์ถอดได้เช่นกันครับผม แล้วก็มีไมค์ไฟแสดงสถานะเป็นสีแดงนะฮะ ไมค์สามารถที่จะโยกงอได้ โยกเข้าโยกออกได้นะครับ Ear Cushion หรือว่า Ear Cup เนี่ยก็จะเป็นผ้าแบบตะข่ายเหมือนกัน มันกระแทกกระแทกเดี๋ยวผมขูดให้ดูให้ฟัง โอเค เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูสักนิดนึงนะครับสำหรับสีดำเนาะ นี่ครับ โอ้โห ค่อนข้างเบานะฮะ ถือถือเล่นเมื่อกี้ก็ยังรู้สึกว่ามันปกติ แต่พอสวมใส่เข้าไปเนี่ย จะขออธิบายว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะฮะ สวมใส่ได้ได้นานนะผมว่านะ ใส่สบาย แล้วก็ ear cup ที่เขาบอกเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ย ก็สามารถที่จะครอบหูได้แบบสบายๆนะครับ เวลาปรับ mute ก็จะดับไปนะครับ ปั๊บนี่ฮะ ดับ เปิด ปิดนะฮะ ประมาณนี้ ปรับไมโครโฟนได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็การทดสอบเสียงไมโครโฟนกันครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าซอฟต์แวร์นะฮะ เจ้า Ozone RAGE เจ็ด เอช เอ็กซ์ Gaming Surround เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ น่าจะเป็นหน้าตาซอฟต์แวร์ที่คุ้นเคยกันดีครับสำหรับเจ้า sound card ที่เป็น ยู เอส บี นะครับผม หน้าแรกก็จะเป็น Main Setting นะครับ สามารถที่จะปรับให้เป็นเสียงแบบลำโพง หรือว่าเสียงแบบหูฟังได้ แนะนำให้เป็นเสียงหูฟังดีกว่านะครับ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของพวกรายละเอียดเสียงนะครับ Channel ของเสียงนะฮะ ทางด้านขวาเนี่ยนะครับ คือการจำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะฮะแต่ท้ายสุดนะครับ ท้ายสุดเลยคือทางเราแนะนำว่าอย่าไป config ให้เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เพราะบางทีเสียงมันจะเพี้ยนไปนะครับ ส่วนหน้าที่สองจะเป็น Mixer ก็คือการปรับพวก volume ของเสียงไมโครโฟนต่างๆนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เขามีให้ปรับเป็นพวกห้องต่างๆ หรือว่า อี คิว ในแบบต่างๆนะฮะ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ แต่ถ้าให้เราแนะนำก็คือปล่อยไว้เฉยๆ อย่าไปติ๊กอะไรนะครับ ไม่งั้นเสียงมันจะเพี้ยนเช่นกัน อันนี้เป็นหน้าคาราโอเกะก็น่าจะเอาไว้ใช้งานกับโปรแกรมคาราโอเกะทั่วๆไปนะครับ สุดท้ายก็เป็นหน้าของ Information ก็คือเวอร์ชันของ Driver นะครับ เป็นของ Seer นะครับ Seer Living นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานเจ้า Driver RAGE เจ็ด เอช เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทดสอบเสียงไมโครโฟนนะฮะของเจ้า Ozone RAGE เจ็ด เอช เอ็กซ์ นะครับผม เป็นไงบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซุ้มเสียงน่าจะโอเคอยู่นะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัว Ozone นะฮะ RAGE เจ็ด เอช เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เสียงไมโครโฟนเนี่ยก็เรียกได้ว่าชัดเจนนะฮะ ไม่ว่าจะคือมีจังหวะการดูดไมค์ที่ดีนะครับผม การดูดเสียงไมค์ที่ดี แล้วก็พูดถึงซุ้มเสียงหรือว่า character เสียงเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่กลางๆนะครับผม แต่ว่าจะมีมีน้ำมีนวลนิดนึง เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เสียงเนี่ยก็จะดังแล้วก็สามารถเร่งเสียงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำให้มวลเสียงเนี่ยค่อนข้างแน่นกว่าตัวที่เป็นแบบแจ็คนะครับผม พูดถึงในเรื่องของการสวมใส่เนี่ยผมยอมรับนะครับว่าเป็นหูฟังที่ใส่แล้วสบายจริงๆนะครับ คือสามารถใส่ได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งคืนนะครับ ประมาณนั้น สำหรับใครที่สนใจเจ้า Ozone RAGE เจ็ด เอช เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับ โดยนำเข้าโดยบริษัทอ่า Spa Office Supply นะครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ทำความดีคงไม่ไหวแต่ใจทำเรื่องชั่วร้ายนี่ไม่ได้ oh no no มันดูจะบาปไปพ่อแม่ญาติพี่น้องต้องเข้าใจว่าฉันไม่ได้ตามช้า